สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Tottenham Hotspur Stadium นะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่าง Tottenham Hotspur นะครับ พบกับ Manchester City และก็เป็นทั้งคู่ที่เสมอกันไป 2-2 เหลือเชื่อเหมือนกันในเกมนี้ เพราะว่า City เองขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกถึง 2-0 และทั้งรูปแบบเกมเองก็เหนือกว่าสเปอร์เป็นสเปอร์เองมากกว่านะครับ เล่นตามกราฟิกขึ้นมาในวันนี้เป็น 3-4-2-1 แล้วเล่นไปก็บ่นกันไปนะครับ นักเตะก็ดูแล้วเข้าใจเกมไปกันคนละทาง กลายเป็นว่ายิ่งเล่นยิ่งหงุดหงิด ยิ่งเล่นยิ่งไม่เข้าใจกัน มันก็เลยยิ่งโอ้โหดูมืดมนเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราได้ไปไล่เรียงกันนะครับว่าวันนี้เราได้เห็นอะไรจากสเปอร์บ้าง ได้เห็นอะไรจากซิตี้บ้าง ทำไมวันนี้ซิตี้ถึงเสียถึง 2 ลูกในช่วงของครึ่งหลัง แต่ว่าเหนืออื่นใดก็ต้องชมตัวของโซรันกี้ด้วยลูกยิงสกอร์เปียนนะครับ โอ้โห ตามจินตนาการเป๊ะเลย โอ้โห แล้วมันมาได้ถูกเกมถูกจังหวะเหลือเกินจริงๆ แล้วก็ประเด็นอีกหนึ่งก็คือที่ต้องพูดถึงก็คือประตูแรกที่โซรันกี้ทำได้คือการไปเลาะข้อเท้าของมาร์เกฮีในกรอบเขตโทษ แล้วก็ทำให้เกฮีนั้น ขาเนี่ยมันเหมือนโดนพอโดนเตะแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็เด้งไปนะครับ แล้วก็ไปโดนลูกบอลเข้าประตูไป อันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันว่าทำไม VR ถึงไม่ได้ตัดสินลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ คือผมหาเหตุผลให้จังหวะนี้กับซิตี้กับสเปอร์ไม่ได้เลย คือไม่รู้จริงๆ คือตามความรู้สึกผมนะ ยังไงก็ฟาวล์ เอาจริงยังไงก็ฟาวล์ คือเกฮีเนี่ยแหย่ขาเข้ามา แล้วโซรันกี้เองก็เลาะข้อเท้าแล้ว มันก็ทำให้ขาของเกฮีเนี่ยกระเด้งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ไปโดนลูกฟุตบอลแล้วก็เข้าประตูไป อันนั้นไปว่ากันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้กันเดี๋ยวคงมีคำแถลงจากผู้ตัดสินแล้วกัน ผมเชื่อว่าเดี๋ยวทีมงานผู้ตัดสินเองก็คงมีคำแถลงของจังหวะนี้ออกมาเป็นทางการนะครับ ว่าทำไมจังหวะนี้ถึงไม่เป็นการฟาวล์มองยังไงมุมไหนมันถึงเป็นอารมณ์นี้ออกมา เอาล่ะก่อนจะไปได้ไล่เรียงกันนะครับ ว่าเกมวันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยซิตี้เอง นิ่งกว่าละกัน เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องไปปรับแท็กติกอะไรก็เล่นไปตามเกมของตัวเองที่ถนัดเลยนะครับสำหรับตัวของซิตี้เอง ส่วนสเปอร์ดูแล้วยังไม่ใช่แท็กติกที่พวกเขาถนัดต้องปรับต้องนู่นต้องนี่แล้วมีนักเตะใหม่ด้วยนะครับ อย่างตัวของกาเลเกอร์ด้วย คือมีนักเตะใหม่ด้วยนะครับ ต้องปรับใหม่ด้วยต้องจูนกันใหม่หรือแม้กระทั่งตัวของวิธีการเล่นมันเลยทำให้สเปอร์เองดูเกร็งๆนะครับ สุดท้ายแล้วเสียลูกแรกเร็วด้วยนะครับ ตั้งแต่นาทีที่ 11 จากจังหวะของแชกี้นะครับ ยิงด้วยขวาบอลลอดทุกอย่างมาไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ สุดท้ายบอลเสียบเข้าไป มันทำให้ซิตี้เองขึ้นนำไปโทมัสแฟรงก์เองก็ยัวเลยนะปาน้ำลงพื้นแตกน้ำโอ้โหขวดน้ำกระจงกระจายหมด และพอโดนขึ้นนำไปสเปอร์พยายามจะเร่งเกมทั้งเข้าบีบเข้า press บางครั้งนะครับขึ้นข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นโซรันกี้มูอานี่โคโรมูอานี่หรือแม้กระทั่งตัวของซาวิซิโมนเหล่านี้ขึ้นไปบีบ กลางก็อาจจะขึ้นไม่ทันไม่ได้ขึ้นมาบีบบ้างกลางรอไม่ได้บีบโซรันกี้วิ่งไปคนเดียวก็หันมาบ่นเพื่อนพอเริ่มมีการบ่นมีการพูดจาที่มันเป็นออกในทำนองตำหนิเกิดขึ้นนักเตะก็เริ่มมีอารมณ์เข้ามาแล้วอูโดกี้ก็บ่นตรงกลางสนามเหมือนกันลากบอลตัดเข้าไปแล้วก็ไปบ่นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปเดินท่องโลกเดินอ้อมๆวนๆไป เล่นอยู่แบบนี้จนกระทั่งซาวิซิโมน ผมเห็นแกอย่างนี้เลยนะ คือเหมือนกับบอกให้อารมณ์เพื่อนในทีมตอนนี้ให้มันเย็นลงให้มันนิ่งขึ้นตอนนี้แต่ละคนเนี่ยอาการมันออกทะเลไปหมดมันจะเกร็งไปด้วยเพราะว่าเวลาทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาแทนที่จะให้กำลังใจกันมันกลายเป็นว่าเฮ้ย ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้มันมีแต่คำพูดแบบนี้ออกมามันก็เลยทำให้เกมหรือแม้กระทั่งวิธีการเล่นมันยิ่งดูอึดอัดขึ้นไปอีกจากเกร็งอยู่แล้วนะผมเห็นสเปอร์เกร็งขึ้นไปอีกเลย คือแท็กติกที่แฟรงค์วางมาให้ก็ต้องทำให้ได้นึกภาพออกไหมครับคือต้องทำตามแท็กติกให้ได้ต้องเล่นไปตามแท็กติกที่วางมาเข้าบีบ ต้องไล่บีบไล่ press ซิตี้ให้เร็วพอเร็วแล้วตัดบอลมาได้พวกเขาก็ต้องเร็วตอบอีกแต่นักเตะที่มีความเร็วในระดับนั้นเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนหรอกนะครับโซรันกี้ก็ไม่ใช่แล้วตัดไปก่อนก็มีแค่ซาวิซิมอนซึ่งเร็วก็จริงแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นนักเตะที่ตัวเล็กดังนั้นจำนวนก้าวถึงจะเร็วแค่ไหนมันก็ไม่เร็วกับนักเตะที่ขายาวกว่านั่นคือหนึ่งแหละก็ต้องพึ่งตัวของมูอานี่รอกูอูโดกี้ขึ้นมาเติมรออาชีเกขึ้นมาเติมจากเป็นเล่นในตำแหน่งของวิงแบ็กส่วนตรงกลางนะครับบิซูมาเองกับตัวของกาลเกอร์ผมว่า2คนนี้วันนี้หน้าที่โดยตรงนั่นก็คือการทำลายเกมของคู่แข่งส่วนหลัง3นะครับโรเมโร แล้วก็จาบรินยารวมไปถึงตัวของดากุชินก็ยืนให้มัน cover พื้นที่เป็นหลัง3ในลักษณะแบบนั้นส่วนซิตี้เองก็มาเต็มที่เหมือนกันนะครับคูซานอฟยืนคู่กับมาร์เกฮีนะครับแล้วก็ซ้าย ขวาเนี่ยก็เป็นตัวของมาทิอุส นูเนสนะครับตรงกลางเนี่ยเป็น ซ้ายเป็นอิตนูลี่นะครับตรงกลางเป็นโรดี้จับคู่กับโอไลลี่แล้วก็จะมีตัวของ บอร์โดซินบาส่วนคนที่อยู่หลังตัวของฮาลันก็มีแชกี้กับตัวของเซเมนโยและข้างหน้าเป้าก็เป็นตัวของฮาลันเล่นคล้ายๆกันนะครับ 4-3-2-1 เล่นคล้ายๆกันเลยแต่ว่าแค่สเปอร์เนี่ยยืนเป็นหลัง3ก็เท่านั้นเองสักแท็กติกคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าวิธีการเล่นของซิตี้จะดูเป็นธรรมชาติกว่าก็เท่านั้นเองเพราะว่าพวกเขาเล่นแท็กติกกันอย่างเงี้ยอยู่เป็นปกติอยู่แล้วไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรส่วนสเปอร์นั้นปรับเพื่อดวลกับตัวของซิตี้ในวันนี้นี่แหละนั่นแหละครับพอยิ่งเล่นมันยิ่งออกทะเลไปไกลนักเตะก็โอ้อะไรกันก็ไม่รู้แล้ว ตอนที่ผมดูอยู่ ดูผู้บรรยายบ้านเราเนี่ยแหละนะครับก็พูดถึงประเด็นที่ตัวของกาเลเกอร์เนี่ยก็เหมือนกับไปผลักอกกับตัวของโทมัสโซลากี้เหมือนกันยิ่งไปกันใหญ่เลยเกมของสเปอร์ผมมองว่าโอ้โหแล้วมันจะกลับมายังไงแต่ไม่เป็นไรยัง 1-0 อยู่ ตอนนั้นอ่ะมันยัง 1-0 อยู่แล้วสเปอร์เองก็ดูวูบวาบด้วยแต่ว่ามันยังติดไอ้จังหวะแบบนี้อย่างที่ผมว่ามา1คือไม่เข้าใจกัน2ก็คือนักเตะอารมณ์มันไม่อยู่กับร่องกับรอยเข้าใจได้ครับว่าต้องการเล่นต้องการเอาชนะมี passion เยอะมากนะครับมีความกระหายจริงๆวันนี้ต้องชมอย่างหนึ่งนักเตะของสเปอร์กระหายมากๆครึ่งแรกควรจะ1-0ครับแต่สุดท้ายมาโดนลูกที่2จากการเตะยาวออกมาไม่ดีของดากูชินโดนตัดได้นะครับแล้วบอลเนี่ยมันเข้าไปเข้าเท้าของบาร์โดซินบาแตะสั้นๆให้กับเซเมนโยหลุดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เซเมนโยเองพอหันหน้าให้กับวิคาริโอเองก็ยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งเสียบมุมเข้าไป ข้อดีของเซเมนโยอีกอย่างหนึ่งคือการทำประตูด้วย2เท้าได้แบบธรรมชาติแบบนี้เขาได้เปรียบมากนะครับเวลาได้เข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นมุมไหน นึกภาพตามนะครับจังหวะที่ตัวของ เซเมนโยหลุดเข้าไปถ้าเป็นคนถนัดเท้าขวา 1ต้องแตะบอลก่อน2คือต้องเอียงตัวและมุมมันจะเหลือน้อยทันทีหรือจะซัด ด้วยขวาเนี่ยผมมองว่ามันเหลือมุมให้เล่นไม่กี่มุมแต่คราวนี้ถ้าเป็นนักเตะที่ถนัดเท้า2เท้าครับเลือกได้เลย จะยิงด้วยซ้าย นะครับหรือจะเอียงตัวยิงด้วยขวาแต่ว่าพอดีมุมที่เราเห็นกันนะครับเซเมนโยเองหันซ้ายแล้วก็ยิงด้วยซ้ายมันพอดีเป๊ะเลย นี่คือประโยชน์ของนักเตะที่ทำประตูได้2เท้าแบบนี้นะครับยอดเยี่ยมมากและได้ในท้ายของครึ่งแรกด้วยมันยิ่งรู้สึกว่า โอ้โหมัน แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วสุดท้ายช่วงท้ายครึ่งแรกหลังจากที่ได้ประตูนี้ไปของซิตี้นะครับซิตี้เองก็ไปเสียลูกฟรีคิกแล้วก็เป็นสเปอร์ที่มีโอกาสและคิดว่าถ้าสเปอร์จะกลับมาควรจะได้มาสักหนึ่ง ควรจะได้มาสักหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เป็นประตูนะครับสำหรับลูกฟรีคิกนั้นจบครึ่งแรกเนี่ยเป็นสเปอร์ที่ตามหลังซิตี้อยู่ถึง0-2แล้วกับรูปแบบเกมที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไม่มีใครนึกอยู่แล้วครับว่ากลับมาเนี่ยเกมมันจะลงเอยในลักษณะแบบวันนี้เลยนะครับแต่ว่า คือสเปอร์เป็นอีกทีมหนึ่งไปเลยพอครึ่งหลังลงมาเนี่ยสเปอร์เองถอดเอาตัวของโรเมโรออกไป เฮ้ย แม้กระทั่งผู้บรรยายบ้านเรายังรู้สึกเลยว่าเอ้ยมันสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนเอาโรเมโรออกไป ให้ปรับให้สเปอร์เนี่ยยืนเป็นหลัง4เหมือนเดิมก็คือเซนเตอร์คู่กันสิ่งเดียวที่พอคิดได้ก็คือโรเมโรต้องเจ็บเท่านั้นอ่ะไม่อย่างนั้นผมว่ามันดูแล้วไม่ได้มีน่าจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนเอาโรเมโรกัปตันทีมออกไปด้วยเดี๋ยวเราต้องรอติดตามด้วยเหมือนกันนะครับว่าอะไรคือสาเหตุหรือเป็นแท็กติกอะไรต่างๆนานาของโทมัสแฟรงค์สเปอร์นะครับเริ่มเกมครึ่งหลังมาโดยที่ถอดเซนเตอร์ออกไปก็เข้าใจได้หนึ่งคือ ด้วยความที่สเปอร์เองตามอยู่ถึง2ลูกอ่ะยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับในช่วงของครึ่งหลังคือถ้าไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยมันก็ยิ่งดูแปลกลงไปอีกคนที่ลงมานั่นก็คือบาร์มาดาซานะครับเล่นไปสเปอร์เกมดูดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่มันต่างออกไปในครึ่งหลังกับครึ่งแรกก็คือสเปอร์ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ1ธรรมชาติมากขึ้น2เล่นง่ายขึ้น เกมเล่นออกไปทางด้านข้างครับแล้วก็รอเพื่อนมาเติมมีปีกใช้ความเร็วแค่นั้นครับ ไม่เหมือนกับครึ่งแรกโอ้โห เข้าบีบเข้าเพรสเร็วเกมบุกก็ต้องเร็วอีกมันไปกันใหญ่เลยครับคราวนี้ค่อยๆเล่นค่อยๆไปกับบอลนะครับค่อยๆมีช่องก็ไปตามช่องเกมมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ประกอบกับนะครับซิตี้เองพยายามจะเล่นช้าลงเพื่อที่จะดึงเกมของสเปอร์ให้ช้าเพื่อที่พวกเขาเองก็จะได้มีเวลาด้วยเหมือนกันเพื่อหาช่องในการเจาะสเปอร์แต่สเปอร์ไม่คุยด้วยเรื่องของความเชื่องช้าครับและสเปอร์ก็มาได้ลูกตีไข่แตกที่ผมมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนของเกมนี้จริงๆและได้มาเร็วด้วยนั่นก็คือจังหวะของโซรันกี้ที่ว่ามานั่นแหละ โซรันกี้เองนะครับหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับเบียดคูซานอฟได้ดีแล้วนะครับจังหวะแรกนะครับคูซานอฟเองไม่ได้อยู่ในจุดที่จะเข้าสกัดโซรันกี้ได้แล้วนะครับโซรันกี้เองกำลังจะวอลไม่ใช่วอลเล่กำลังจะยิงบอลด้วยเท้าขวานี่แหละแต่มาร์เกฮีเข้ามานะครับยื่นเท้าซ้ายเข้ามาแล้วโซรันกี้เองก็หวดเข้าไปที่ข้อเท้านั่นแหละสุดท้ายนะครับเท้าของมาร์เกฮีเองก็กระเด้งไปโดนลูกฟุตบอลแล้วก็เข้าประตูไป ตอนแรกเนี่ยมันไม่มีใครเห็นอยู่แล้วครับเพราะว่าภาพเนี่ยมันเป็นมุมสูงเห็นอีกทีนึงก็คือบอลเข้าประตูไปแล้วแล้วก็โทมัสโซรันกี้เองก็วิ่งไปเฮก่อนเลยนะเฮลั่นทุ่งนู่นนั่นนี่เลยนะ จังหวะแรกที่ตัดมาเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ต้องลุ้นว่าโซรันกี้เองจะล้ำหน้าหรือเปล่า แต่พอจังหวะที่ลันต่อมานะครับเราจึงเห็นว่าทำไมตัวของมาร์เกฮีถึงลงไปนอนนิ่งอยู่กับพื้นปรากฏว่าภาพช้ามันทำให้เราได้เห็นเหมือนกันว่าขาของโซรันกี้นั้นไปเลาะข้อเท้าของมาร์เกฮีแล้วมันทำให้ขาของมาร์เกฮีนั้นไปโดนลูกฟุตบอลและเข้าประตูไปอย่างที่ว่ามา สิ่งหนึ่งที่ผมคิดในหัวแล้วโอ้โหสเปอร์โชคร้าย โชคร้ายคือผมว่าลูกนี้ยังไงก็ไม่ได้ ยังไงก็ฟาวไปหวดมาร์เกฮียังไงก็ฟาวผมเดินไปเข้าห้องน้ำเลย อันเนี้ยผมเดินไปเข้าห้องน้ำเลยนะไอ้จังหวะที่โซรันกี้ผมเห็นภาพช้านี้แล้วนะพอผมเห็นภาพช้านี้มันจะมีลุ้นจังหวะแรกก่อนก็คือโซรันกี้ล้ำหน้าไหม คือมันเหลื่อมไหมอะไรไหมอย่างนั้นอันหนึ่งดอกแล้วไอ้จังหวะต่อมาคือจังหวะเนี้ยพอผมเห็นหวดเข้าไปที่ข้อเท้าของมาร์เกฮีเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับลิฟต์ประตูคืนแน่นอนเดินไปห้องน้ำเลยแล้วเดี๋ยวออกมาใหม่ว่ากันไป ปรากฏว่าพอผมกลับมาจากเข้าห้องน้ำเนี่ย เฮ้ยได้สเปอร์ได้ประตูนี้ครับ เฮ้ย ผมพูดเลยผมไม่ได้ดูภาพช้าตลอดเวลาหมายถึงว่าหลังจากที่ผมไปเข้าห้องน้ำผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาฉายอะไรให้เห็นนะ ปรากฏว่าผมก็นั่งคิดของผมไปว่าเอ้ย ถ้ามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้จังหวะที่ผมเห็นมาเนี่ยมันคงเป็นมีมุมอื่นน่ะ มุมอื่นที่เราไม่เห็นเหมือนกับที่ผู้ตัดสินในห้อง VR เห็น และมันหลอกตา มันหลอกตามันอาจจะมี และมันมีสิ่งเดียวก็คือโทมัสโซรันกี้ขาโดนบอล มีเท่านั้น มีเท่านั้นเลยครับ มีเท่านั้นเลยจริงๆแล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะมีมุมอื่นให้เห็นเพราะว่าถ้ามันเป็นมุมที่เราได้เห็นในตอนถ่ายทอดสดอ่ะคือยังไงก็ฟาวล์ แต่ถ้ามันมีมุมอื่นแล้วเห็นว่าโอ้โหหัวสตั๊ดของโซรันกี้ไปสะกิดบอลจิ๊ดนึงนะ ผมว่าลูกนี้ก็ไม่ฟาวล์ คิดอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปตามประเด็นนี้ต่อไป พอ 2-1 เนี่ยด้วยลูกปัญหาแบบนี้ผมก็นั่งคิดเหมือนกันว่าถ้า 2-2 ขึ้นมาล่ะแล้วถ้า 3-2 ล่ะ ชิปเลยนะชิปจริงๆ และเกมของสเปอร์หลังจากที่ได้ลูกแรกขึ้นมาครับโอ้โหมันระยับเลยเปลี่ยนเป็นคนละทีมเลยเล่นเล่นมันเล่นโอ้โหบีบทั้งบีบทั้ง press ซาวิซิโมนครับ ซาวิซิโมนผมให้เลยวันนี้คือใครจะให้ลูกยิง scorpion ของโซรันกี้ว่ายอดเยี่ยมโน่นนี่ผมไม่เถียงอะไรทั้งนั้นแต่วันนี้ถ้าถามผมนะคนที่ แม่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเอาใจไปเลยนะวันนี้ของสเปอร์ก็คือตัวของซาวิซิโมน วันนี้ถึงจะไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตูก็ตามแต่ละจังหวะแต่ละ สุดจริงๆนะ พี่แกโอ้โหทั้งวิ่งไล่วิ่ง press เอาบอลทำเกมทุกสิ่งทุกอย่างเลย คือทำได้ดีจริงๆวันนี้ผมให้หัวใจเขาเลยนะคือสู้สุดตัวสู้สุดจริงๆอ่ะสำหรับตัวของซาวิซิโมนนะครับเราก็เป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนแล้วมีโอกาสในช่วงที่สเปอร์ตีเสมอสำเร็จไปแล้วอ่ะแล้วผมว่ามีโอกาสที่จะน็อกซิตี้ด้วยซ้ำไป หลังจากที่2-1เกมมันก็โหมันตกไปเป็นของสเปอร์เลยนะครับแล้วเวลามันเหลือเยอะมากจริงๆแล้วสเปอร์ก็เป็นอยู่แบบนั้นนะครับโถมไปโถมมาจนกระทั่งโอไลลี่นั้นก็ไปกักกักนะครับกับนักเตะของซิตี้เองแล้วเขาเป็นตัวของกาเลเกอร์นะครับที่โฉบบอลจังหวะนี้ไปแล้วก็เปิดย้อนเข้าไป ย้อนหลังโซรันกี้ก็ตามโซรันกี้เองนะครับใช้ท่า scorpion พิฆาตโลกอะไรก็ตามแต่นะครับงัดบอลจังหวะนี้โอ้โห คือต้องให้แก่จริงคือจินตนาการก็ส่วนหนึ่งน้ำหนักทิศทางทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดเลยบอลย้อยข้ามมือดอนนารุม่าเข้าไป2-2เหลือจะเชื่อเสียงเชียร์ในท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมดังลั่น ไม่รู้จะดังยังไงเลย คือ 2-2 เนี่ย แล้วเวลามันเหลือเยอะมากเหมือนกันคราวนี้เกมมันออกไปทางไหนก็ได้นะครับพอ 2-2 เนี่ยสเปอร์เองก็เร่งเกมแล้วมีโอกาสที่จะได้ลูกที่3ด้วยแต่ก็ดอนนารุม่าเองก็ยังคงตำแหน่งดีอยู่นะครับยังไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรกับกันนะครับซิตี้เองก็ดูเหมือนพยายามจะรวบรวมเกมของตัวเองขึ้นมาเหมือนกันก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันทั้งโอกาสของไรเดอร์เองที่ได้หม่งไป2ครั้งที่ผมมองว่าจังหวะอีกจังหวะนึงก็คือไปหม่งตัดจังหวะที่โรดี้วิ่งสอดมาข้างหลังคือถ้าเขา แต่เข้าใจได้แหละ คือฟุตบอลเป็นอย่างนี้จริงๆ คือถ้าเขาเห็นก่อนเนี่ย ผมว่าเชื่อว่าไรเดอร์เซนคงปล่อยให้กับโรดี้ที่วิ่งสอดมาข้างหลังที่ตำแหน่งดีกว่าของเขาเองอ่ะ ผมว่าลูกนั้นถ้าโหม่งเข้าไป ก็จบเหมือนกันนะครับ นั่นแหละ ก็ ซิตี้เองถามว่าในช่วงท้ายหลังจากที่โดนตีเสมอแล้วพวกเขามีโอกาสไหมก็มี แต่ว่าก็ไม่ได้เฉียบคมขนาดนั้น ส่วนสเปอร์เองก็ดูแผ่วๆลงไป ก็น่าจะใช้พละกำลังไปหมดแล้วล่ะ ก็ถึงต้องเปลี่ยนเอาโอโดแบร์เปลี่ยนเอามาติสเตลลงมานะครับในช่วงหลังด้วยเหมือนกันสำหรับตัวของสเปอร์ และที่สำคัญโซลันกี้เองก็เจ็บไปด้วยนะครับในช่วงท้ายเกมแล้ววันนี้ทดไปถึง 9 นาที ไม่รู้เกมมันจะออกไปในทิศทางไหนเลย เพราะว่าทดไปเยอะมากเหมือนกันคือถึง 9 นาทีนะครับในเกมนี้ก็เล่นกันไปนะครับทั้งสองฝั่ง แต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ไม่สามารถทำประตูด้วยกันได้ ก็จบปิดเกมนี้ไปที่2-2 โอ้โห มัน ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ถามว่าซิตี้ผมนี้ผมให้ใครผมให้คูซานอฟกับมาร์เกฮีจับคู่กันได้แข็งแกร่งจริงคูซานอฟเนี่ย ผมทึ่งมาตั้งแต่หลายๆเกมแล้วของซิตี้นะคูซานอฟเนี่ย เล่นน่ะผมรู้สึกว่าแรงเขาแข็งแกร่งจริงทั้งความอึดทั้งความแข็งแกร่งมีครบเลยเป็นนักเตะที่ผมว่าอนาคตไกลมากแน่ๆเก่งมากแน่ๆคือช่วงท้ายเกมยังไปวิ่งวิ่งไล่ speed กับเตลอยู่เลยอ่ะ คือถ้าไม่ผิดนะแต่ว่ามันเป็นทางซ้ายอ่ะวิ่งคือวิ่งตีคู่กันไปอ่ะทั้งที่ช่วงนั้นมัน90บวกไปแล้วอ่ะ แต่ว่าพอหลังจากจังหวะนั้นตัดไปอ่ะผมเห็นเขาจับที่ต้นขาข้างในเหมือนกันนะผมว่าคงแกก็คงตึงมากพอสมควรเหมือนกันนะวิ่งทั้งเกมจริงมาร์คเกฮีเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมว่าหลายๆจังหวะก็ยืนได้แข็งแกร่งอ่านเกมอ่านทิศทางบอลได้ดีมันก็ช่วยเซฟซิตี้ไว้ได้เยอะมากเหมือนกันสำหรับตัวของเกฮีถ้าไม่นับไอ้ลูก อย่างที่ผมว่าไปอ่ะไอ้ลูกแรกอ่ะที่สเปอร์ไปไข่แตกไล่มาได้อ่ะ ก็ต้องไปว่ากันเดี๋ยวผมว่า คงมีคำอธิบายออกมานะครับกับจังหวะนั้นนะนั่นคือ part ของซิตี้วันนี้นั่นแหละผมให้2คนนั้นเลยคือช่วยดอนนารุม่าก็อีกคนนึงอะเซฟหลายจังหวะเหมือนกันนะลูกยิงของอูโดกี้ที่โอ้โหถ้าลูกนั้นไม่เซฟนี่ ก็ อือหือเลยอ่ะหรือแม้กระทั่งตัวของวิคาริโอเอง ผมว่าลูกเซฟที่เซฟแชร์กี้อ่ะที่เขาโหซ้ายขวาสับซ้ายสับขวาหลุดเข้าไปแล้วยิงด้วยซ้ายอ่ะวิคาริโอยกมือขวาขึ้นมาแล้วบอลมันโดนมือ แล้วก็ออกหลังไปที่ลูกนั้นไม่ได้ลูกแต่มุมแล้วแชร์กี้เองก็โอ้โหแบบ โอ้โหเหมือนกันอ่ะ ลูกนั้นน่ะสำคัญจริงๆคือถ้า 2-0 แล้วมาได้ลูกที่3ในช่วงท้ายอีกนะเกมมันก็คงขาดไปแล้วแหละ แต่พอวิคาริโอมันยังทำให้สเปอร์ยังคงอยู่ในเกมนี้ผมว่าหลายๆจังหวะในเกมนี้มันส่งผลถึงท้ายเกมด้วยเหมือนกันและที่สำคัญฟุตบอลมี90นาทีครับ 45 นาทีทำไม่ได้เล่นไม่ดีไม่ใช่ว่าอีก 45 นาทีจะกลับมาไม่ได้วันนี้สเปอร์แสดงให้เห็นแล้วเหมือนกันผมว่าเกมเนี่ยมันช่วยเรียกความมั่นใจของทั้งตัวนักเตะเองผู้จัดการทีมเองที่สามารถมองไปในทิศทางเดียวกันได้แล้วว่า จะได้มั่นใจกันว่าที่เดินเดินกันมาเนี่ยมันถูกทางแล้วก็เล่นได้ดีถ้าวันหนึ่งทุกอย่างเข้าใจกันเข้าใจในแผนของผู้จัดการทีมด้วยผู้จัดการทีมเข้าใจในตัวนักเตะด้วยมันก็ไปในทิศทางเดียวกันได้แบบวันนี้เองสำหรับตัวของสเปอร์ ส่วนซิตี้เองความเสียหายที่มันเกิดขึ้นก็คงเป็นเรื่องของคะแนนที่ก่อนลงทำศึกในเกมนี้ตามหลังอาร์เซนอลอยู่7คะแนน นั่นเท่ากับว่าพวกเขาเก็บเพิ่มได้คะแนนเดียวนะครับก็ตามหลังอาร์เซนอลอยู่ถึง6คะแนนแล้วนะครับณตอนนี้ อย่างที่เราคุยกันตลอดมานะครับสำหรับแฟนๆของซิตี้ก็คือผมก็ไม่เชื่อว่าอาร์เซนอลจะไม่ drop คะแนนผมก็ไม่เชื่อว่าทางซิตี้จะไม่ drop คะแนน แต่ drop แล้วจะกลับมาได้เร็วแค่ไหนอย่างวันนี้ถ้าซิตี้เสมอกับตัวของสเปอร์ไปเกมหน้าเล่นกับลิเวอร์พูลแล้วสามารถไปเอาชนะลิเวอร์พูลได้แล้วก็ ชนะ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 ต่อไปแล้วอาจจะสะดุดสักเกมนึงเสมอแล้วก็ชนะชนะชนะอย่างเงี้ยผมว่ามันคือความพร้อมของแต่ละทีมที่จะเป็นแชมป์ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าใครจะพร้อมกับใครจะพร้อมกว่าใครกันละกันนะครับสำหรับในซีซั่นนี้นะผมให้ถึงความพร้อมกันละกันปีนี้มันเป็นอีกปีหนึ่งที่พรีเมียร์ลีกน่าจะเข้มข้นมากและอยากให้คะแนนมันไล่กันไปแล้วไปวัดกันที่นัดที่อาร์เซนอลพบกับซิตี้นี่แหละ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นไงส่วนแฟนๆของสเปอร์ ผมว่า มันอยู่ในจุดที่ดีแล้วแหละอยู่ในจุดที่ดีแล้วแล้วเราก็คงขาดแค่ในเรื่องของความเข้าใจกัน ภายในทีมด้วยแล้วก็ผู้จัดการทีมด้วยอะไรด้วยวันนี้มันเห็นชัดเหมือนกันพอเขาเล่นเป็นทีมได้อะ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันบวกกับเสียงเชียร์กับสเปอร์ก็โหดเอาเรื่องด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเราติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปด้วยนะครับแฟนๆทั้งซิตี้เองด้วยแล้วก็รวมไปถึงสเปอร์ด้วยและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึง ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจผมในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ